สวัสดีครับทุกคนผมกันนะครับจาก Rocket Investment นะครับก็ห่างหายไปนานนะครับผมเป็นอาทิตย์ได้นะครับผมตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับกลับมาเล่าข่าวให้ทุกคนฟังแล้วก็จะพยายามจัดเวลาแล้วก็ทำให้อ่านได้ทุกวันนะครับช่วงนี้ก็พยายามที่จะแบบ set up ทีมเซตอะไรนะเพื่อที่ ยังไงก็ยังอยากอ่านให้ทุกคนฟังทุกวันนะครับแล้วก็อีกไม่นานเดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องแล้วนะแล้วก็พูดคุยกันจะได้สนุกมากขึ้นนะครับ ภาพรวมตลาดนะครับของตลาดในวันจันทร์นะครับหรือว่าเมื่อคืนนี้นะฮะที่ผ่านมาตัวดัชนี เอส แอนด์ พี กับ NASDAQ เนี่ย พุ่งขึ้นไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับแปลว่าแนวโน้มของตลาดเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็ดาวโจนส์นะครับที่เป็นดัชนีใหญ่หน่อยนะครับมีการเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ Bitcoin ฮะเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันมีการวิ่งอยู่ราวๆ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะไปแตะแสนไหมปรากฏว่า คิดว่าก็เจอหลักเทคนิคอลอะไรก็ว่าไปนะครับทำให้ปรับตัวลงมานะครับอยู่ที่ราวๆ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าจะมีแรงช้อนซื้อเนี่ยเพื่อผลักขึ้นไปถึง หนึ่งแสน ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมพูดตลอดนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่รอลุ้นให้มันถึง หนึ่งแสน นะครับ ทีนี้ หุ้นที่เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับก็มีการเล่าไปน่าจะหลาย อี พี แล้วนะครับทาง TikTok ก็ยังเล่าอยู่นะครับว่ามีทั้งหมดสามตัวเนาะ Coins นะครับ เอ็ม เอส ที อาร์ แล้วก็ Mara นะครับวันนี้มีข่าวเรื่องของ Coins ครับ จะมาอัปเดตให้ฟังพอดีว่ามีนักวิเคราะห์ครับจาก Oppenheimer ครับเขามีการปรับราคาเป้าหมายของ Coins นะครับไว้ที่ สามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับซึ่งสูงกว่าราคาที่มันปิดไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ Wall Street นะครับที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งทาง Oppenheimer เนี่ยเขามองว่า มันกำลังจะเป็นยุคใหม่ของ อุตสาหกรรมคริปโตจริงๆนะครับเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนรัฐบาลนะครับในยุคของคุณโจไบเดนเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มงวดนะครับในเรื่องของการเทรดคริปโตต่างๆแต่พอเป็นของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยซึ่งมีนโยบายที่สนับสนุนแล้วก็อาจจะทำให้สหรัฐเนี่ยมีการสำรองเงินในรูปแบบของ Bitcoin ถึง หนึ่งล้าน บี ที ซี อย่างเงี้ยนะครับทำให้เขามองว่าเป็นยุคใหม่ของ Bitcoin แล้วก็อาจจะกระเตื้องขึ้นมานะครับแล้วเขาก็มีการวางเป้าว่าลุ้น หนึ่งแสน อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีพูดถึงนะครับบทเรียนในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่าณตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ก็มีการพุ่งขึ้นแบบนี้มีแนวโน้มที่ดีและสุดท้ายก็มี เอ่อเหมือนกับปรับตัวลงนะครับ ร่วงลงมาพูดเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทาง Oppenheimer เนี่ยเขามองว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วของ เฟดนะครับ เลยทำให้การลงทุนต่างๆเนี่ยมีความน่ากังวลนะครับ และเรื่องคริปโตนะความรู้ณตอนนั้นกับณตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างต่างกัน ตอนนั้นก็ยังใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้ผ่านมา สอง ปีมีการเรียนรู้มีบทเรียนต่างๆเนี่ยเขาเลยมองว่าพื้นฐานความเข้าใจและการลงทุนของ เรื่องของคริปโตเนี่ยมันแข็งแรงกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ล้มเหลวเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ อันนี้ก็เป็นความเห็นของทางนักวิเคราะห์จาก Oppenheimer นะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยที่ฟังผมเล่าข่าวมาบ่อยๆเนี่ยนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องคริปโตกันบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้เนาะ อันถัดไปครับ SMCI ครับ อ่า ที่อัปเดตกันตลอดเนี่ยคือปรับตัวลงใช่ไหมฮะ แต่ณปัจจุบันเนี่ย มีการปรับตัวขึ้น เอ่อ มาหลายวันแล้ว เท่าที่ผมสังเกตนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าทาง SMCI เนี่ยเขามีการยื่นแผน ต่างๆให้กับทาง NASDAQ นะครับ เพื่อป้องกันการโดนถอดออกจากตลาด NASDAQ เนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยหุ้นปรับขึ้นเนี่ยโดยเฉลี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะครับคร่าวๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วล่าสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ราวๆ สามสิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วนะครับ ต้องบอกว่า มันมีทั้งคนที่ตอนนี้ในมุมความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ตอนนี้ SMCI กลายเป็นหุ้นที่ ต้องใช้หลักเทคนิคเยอะมาก ในการดูว่าตอนนี้มันขึ้น แล้วมันจะไปโดนแนวต้าน แล้วมันจะกลับมาแนวรับไหมหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวพื้นฐานบริษัทแล้ว มันเป็นเรื่องของบัญชีเรื่องของปัญหาภายในเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันมีคนที่ดอยอยู่ที่เขาโอ้โห ต้นทุนก็สูงกว่า สามสิบเจ็ด ดอลลาร์เยอะมากนะครับ บางคนก็ แปดสิบเก้าสิบ นะครับ ก็มีนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็ก็รอลุ้นว่ามันจะกลับไปแตะที่จุดเดิมไหม หรือมันอาจจะไม่กลับไปแล้วก็ได้นะครับ เหตุผลเดียวที่มันจะกลับไปได้คือมีการตรวจสอบบัญชีออกมาอย่างถูกต้องนะฮะ สำหรับผมก็เป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ก็ต้องรอดูว่า ดูรอดูว่าจะแบบ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมนะฮะ จะมีการตรวจสอบบัญชีและยื่นเอกสารที่ถูกต้องไหม เพราะว่าล่าสุดมันเป็นแค่เหมือนยื่นแผนที่จะปฏิบัติตามเฉยๆนะครับ ผลตรวจสอบบัญชีเนี่ยมันยังไม่ได้ออกมานะฮะ ซึ่งตรงนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ ต้องจับตาดูให้ดี แล้วก็ Nvidia ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ยังมีการพูดถึงการเป็นพันธมิตรอยู่นะครับ ก็ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ SMCI เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ ใครที่กำลังแบบ เรียกว่าไงอะ มอง SMCI เป็นหุ้นที่แบบโอ้โหเก็บกำไรได้นะครับ ซื้อมาขายไปอยู่บ่อยๆเนี่ยมีใครบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือบางคนใครยังดอยอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์ระบายกันได้นะครับ ก็เอาใจช่วยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ลง SMCI เนาะ อันนี้ก็บอกตลอด แต่ว่าพยายามอัปเดตข่าวให้ทุกคนฟังนะครับ ต่อไปเป็น Snow อ่า จริงๆ Snow เนี่ยเคยมีกระแสเยอะมากนะครับในประเทศไทยนะครับพูดถึงกันเยอะมากในช่วงต้นปี แต่หลังจากที่มีการเปลี่ยน ซี อี โอ นะครับมีการ ปรับคาดการณ์รายได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโอ้โหก็ทำให้หุ้นเนี่ยจากที่ราคาเนี่ยมากกว่า สองร้อย นะครับมีไปถึง สองร้อยสี่สิบ ก็มีนะครับโอ้โหร่วงลงมาแล้วมาวิ่งแถวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยอยู่พักใหญ่เลยนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีการรายงานไตรมาสแล้วก็ผลประกอบการออกมาเป็นที่น่าพอใจสุดๆนะครับทำให้ราคาเนี่ยเด้งกลับมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็คือพุ่งขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีแบบบางนักวิเคราะห์บางแห่งก็ปรับราคาเป้าหมายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นนี้กลับมาอยู่ในความสนใจของใครหลายๆคนอีกครั้งนะครับผมเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับหุ้น Snow เนี่ยมันเป็นหุ้นที่เหมือน เอ่อมีการจัดการ Database นะครับแล้วก็ทำการวิเคราะห์ต่างๆเนาะ จริงๆแล้ว Snow เนี่ยเป็นหุ้นที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับผมนะฮะคือ เอ ไอ เนี่ยมันมองได้แบบเป็นหลายเฟสมากๆนะครับเฟสแรกเนี่ยคือทุกอย่างมันสะท้อนไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft Amazon Google สิ่งนี้คือเฟสแรกครับก็คือมีการสร้าง Data Center นะครับเพื่อรองรับการคำนวณรองรับการทำงานของ เอ ไอ นะครับแล้วก็อาจจะมี เอ ไอ เป็นของตัวเองบ้างนะครับอันนี้คือเฟสแรก แต่เฟสที่สองเนี่ยคือบริษัทที่นำ เอ ไอ นะครับ เหล่านี้ไปใช้กับ พวกบริษัทเอกชนหรือว่ารัฐบาลจริงๆนะฮะอ่าอันนี้มันคือเฟสสองนะเฟสแรกมันเหมือนคล้ายๆกับ Infrastructure หรือว่าระบบโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ นะครับเฟสที่สองคือการนำมาใช้งานซึ่งหุ้นที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ตัวที่โด่งดังที่สุดเลยก็คือ Palantir นะครับนะและ Snow ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเฟสสองเหมือนกันว่าหลังจากนี้นะครับเมื่อมีบริษัทที่เอา เอ ไอ มาใช้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังต้องการ Database อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ ทำการบ้านแล้วก็ศึกษากันไว้นะครับสำหรับผมก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจหรือมาอ่านที่หน้าเพจติดตาม TikTok ผมอะไรก็ได้นะครับจะคอยพูดถึงหุ้นอเมริกาอยู่เรื่อยๆนะครับ อันสุดท้ายครับอันนี้เป็นภาพรวมในมุมของรัฐบาลของสหรัฐนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ใกล้สิ้นปีแล้วก็ปีหน้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ต้องรับตำแหน่งเนาะ ดังนั้นเนี่ยให้นึกภาพเหมือนประเทศไทยอะครับว่า ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงประกาศว่าใครจะมาเป็นเหมือนกับ รัฐมนตรีกระทรวงไหนนะฮะอย่างล่าสุดที่ผมได้พูดคุยกับทุกคนไปก็เป็นคุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ใช่ไหมครับที่มาเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ส่งผลกระทบในแง่ลบกับพวกวัคซีนกับหุ้นยาไปเนาะทีนี้ในสัปดาห์นี้นะครับก็มีการประกาศรัฐมนตรีกระทรวงการคลังครับนั่นก็คือคุณสกอตต์เบเซนครับอ่าคุณสกอตต์เบเซนนี่ ส่งผลแง่บวกหรือแง่ลบกับทางตลาดนะครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่มีข่าวเนี่ยก็ส่งผลแง่บวกนะครับถ้าเกิดส่งผลแง่ลบเนี่ยเราจะเห็น movement ของตลาดหรือว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยปรับตัวลงแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ตลาดรับรู้ข่าวนะครับว่าคุณสกอตต์เบเซนเนี่ยจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับในยุคของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เป็นข่าวแง่ดีนะครับแล้วก็นักลงทุนหลายๆคนค่อนข้างคาดหวังกับแกว่าจะมีการลดดอกเบี้ยต่างๆนะครับ เล่าก่อนว่าเขาเข้ามาเนี่ยดูแลอะไรบ้างหนึ่งเลยเนี่ยคือกำกับดูแลธนาคารนะครับแล้วก็ประเด็นที่เขาต้องทำสำคัญมากๆเลยคือการจัดการหนี้สาธารณะนะครับที่สูงมากนะครับของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์นะครับตรงนี้คืองานหลักของเขาเลยและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายนะครับเพราะว่าการที่คุณทรัมป์ออกมาว่าจะลดภาษีนะครับที่เราเรียกกันว่า tariff เนาะ เอ่อจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศอื่นๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้จริงๆแล้วคนที่จะแบบคำนวณตัวเลขเอ่อนำเสนอข้อมูลต่างๆคือจริงๆคือคุณสกอตต์เบเซนต์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ให้ทางเลือกกับทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เพื่อเอาไว้ไปเจรจากับประเทศต่างๆนะครับแล้วก็ปรับนโยบายการเสนอนโยบายต่างๆเรื่องของการลดดอกเบี้ยภายในประเทศนะครับหรือการอพยพนะครับการ เจรจาการค้าต่างๆเนี่ยคุณเบเซนจะเป็นคล้ายๆเหมือนผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ผู้ให้ข้อมูลนะครับกับทางคุณโดนัลด์ทรัมป์ทีนี้ความเห็นของคุณเบเซนเนี่ยที่เขามีต่อ มีต่อ เอ่อนโยบายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศทั้งหมดแหละฮะ เรื่องของภาษีเรื่องของการเจรจาการค้าเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าเขาจะ action ยังไงบ้างนะตอนนี้มันคือประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนาะหลังจากนี้เขาก็ยังเขาก็จะสามารถที่จะพูดต่างๆแล้วก็ มีอะไรที่ action ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับภูมิหลังของคุณเบเซนเนี่ยคือไม่ธรรมดานะครับทุกคนเขาไม่ได้แบบคนทั่วไปนะครับเขาไม่เคยดำรงตำแหน่งในรัฐบาลมาก่อนนะฮะแต่เขามีประวัติการทำงานกับนักลงทุนชั้นนำเยอะมากนะครับเช่นที่คุณรู้จักกันส่วนใหญ่เลยคือจอร์จโซรอสเนาะที่เขาเคยมา short เงินบาทอะไรของเราในช่วงช่วงต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็ยังมีคุณจิมส์โรเจอร์มีสแตนลีย์ต่างๆนะครับก็ ไม่ไม่ธรรมดานะครับหลังจากนี้เราก็จะคอยติดตามว่าเขาจะมี action ยังไงบ้างนะครับ โอเค ภาพรวมประมาณนี้นะครับสำหรับตลาดเมื่อคืนแล้วก็ข่าวข่าวที่น่าสนใจแล้วผมเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับถ้าเกิดชอบสไตล์การเล่าข่าวของผมนะครับกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเรามี Facebook เรามี TikTok แล้วก็เรากำลังพัฒนาช่อง YouTube นะครับเพื่อ นำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมาสื่อสารให้ทุกคนฟังแล้วก็มีความเข้าใจมีการลงทุนอย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับขอบคุณครับ